สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาพบกับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเจ้าสุนัขจิ้งจอกกัน หรือว่า Red Fox ครับ หนึ่ง ชนิด จิ้งจอกแดงเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลแคนิเด ซึ่งรวมถึงแคนิดอื่นๆด้วย เช่น หมาป่าไคโยตี้ และก็สุนัขบ้านครับ สุนัขจิ้งจอกแดงมีหลายชนิดย่อย ซึ่งแต่ละชนิดนั้นก็ปรับไปเข้ากับภูมิภาคเฉพาะ และพวกมันนั้นก็มีสี ขนาด และก็พฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปครับ สอง ลักษณะทางกายภาพ สุนัขจิ้งจอกแดงมีน้ำหนักระหว่าง แปดถึงสิบห้า ปอนด์ และมีความยาวลำตัวตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบหก นิ้วไม่รวมหางครับ พวกเขามีจมูกที่แหลม หูสามเหลี่ยมตั้งตรง และมีดวงตาที่ใหญ่โต สาม สี แม้ว่าเขานั้นจะมีสีแดงคลาสสิกที่พบได้บ่อยที่สุด แต่สุนัขจิ้งจอกแดงสามารถเปลี่ยนแปลงสีได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือว่าสีดำ สีของขนนั้นมักจะขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่ และใช้ในการอำพรางตัวได้ครับ สี่ เทคนิคการล่า จิ้งจอกแดงใช้เทคนิคการล่าที่แตกต่างกัน พวกมันอาจจะสะกดรอยตามเหยื่อ กระโจนใส่มัน หรือแม้แต่ใช้เมาส์ซิ่งจัมป์ โดยพวกมันนั้นจะกระโดดสูงขึ้นไปบนอากาศ ก่อนที่จะตกลงบนเหยื่อที่ซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้าหรือว่าหิมะครับ ห้า อาหาร พวกมันกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นหลัก เช่น หนูโพรง กระต่าย นก แมลง ซากสัตว์ หรือแม้แต่ผลไม้ก็ด้วยครับ ถ้าอยู่ในเขตเมือง พวกมันอาจจะไล่หาเศษอาหารของมนุษย์ เพื่อความอยู่รอดนั่นเอง หก โพรง ซึ่งพวกมันใช้เป็นที่พักพิงและก็เลี้ยงลูก โพรงเหล่านี้มันจะตั้งอยู่ในดินทราย หรือว่าดินที่มีการระบายน้ำได้ดี และค่อนข้างจะซับซ้อนครับ โดยมีทางเข้าและทางออกห้องต่างๆมากมาย เจ็ด อาณาเขต จิ้งจอกแดงเป็นสัตว์อาณาเขต พวกมันจะทำเครื่องหมายอาณาเขตด้วยการปัสสาวะและก็อุจจาระครับ เพื่อปกป้องพวกมันจากผู้บุกรุก โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ แปด การสื่อสาร จิ้งจอกแดงสื่อสารโดยการใช้เสียงร้องที่หลากหลาย ซึ่งรวมไปถึงเสียงกรีดร้อง เสียงเห่า และก็เสียงหอนครับ ซึ่งใช้สำหรับปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เช่นการผสมพันธุ์และก็เรื่องอาณาเขต เก้า การสืบพันธุ์ ฤดูผสมพันธุ์ของสุนัขจิ้งจอกแดงนั้น จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว โดยมีช่วงตั้งท้องประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสาม วัน คอกหนึ่งสามารถเกิดได้ หนึ่งถึงสิบสอง ตัว แต่โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ตัว บางตัวที่เกิดมาตาบอด ก็จะต้องอาศัยอยู่กับพ่อแม่เป็นเวลาหลายเดือนเลยครับ สิบ สถานะการอนุรักษ์ สุนัขจิ้งจอกแดงนั้นไม่ถือว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ หรือว่าถูกคุกคาม และจัดเป็นสายพันธุ์ที่มีความกังวลน้อยที่สุด โดยสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ หรือว่า ไอ ยู ซี เอ็น นั่นเอง พวกมันสามารถปรับให้เข้ากับภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงโดยมนุษย์ และยังสามารถขยายขอบเขตออกไปในบางพื้นที่ได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสุนัขจิ้งจอกแดง สุนัขจิ้งจอกแดงนะเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความสามารถในการปรับตัว ความฉลาด และก็พฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน พวกเขานั้นมักจะเกี่ยวพันกับกิจกรรมของมนุษย์ ทั้งในชนบทและก็ในเมืองเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ